วีสแควร์นะครับ คือต้องบอกว่า ของมาสเตอร์เองเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสักไม่นานมาเนี้ยผมปรับระบบบางอย่างนะครับ จริงๆอ่ะแนวคิดมาจากคุณหมอเบสนะครับ คุณหมอเบสบอกผมว่า คุณหมอเส อันนี้คือตอนที่อยู่กันสองคนเจอครั้งแรกนะครับ คุณหมอเบสบอกว่าหมอเส เงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ใครก็อยากได้ แล้วมันสิ่งที่หายากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เอาเงินนะครับดีกว่าไปทำบุญให้คนรอบข้างเราดีกว่านะครับ อันนี้นี่คือสิ่งที่ผมเห็นจริงๆครับว่าคุณหมอเบสเขา take care
คลินิกนะของของคลินิกและโรงพยาบาลนะในการ cooperate กัน แล้วก็ เอาเอาจุดที่เด่นของทั้งสองฝ่ายนะมาทำงานร่วมกัน จุดจุดเด่นของทางวีสแควร์ก็อย่างอย่างที่บอกไปตอน present นะครับ ตอนนี้หน้าของผมเนี่ยทำไปแล้วข้างหนึ่งส่วนข้างนี้ไม่ได้ทำมาประมาณปีครึ่งถ้าถ้าถ้าแสงไม่จ้าขนาดนี้จะเห็นร่องใต้ตากับร่องแก้มค่อนข้างชัดนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นจุดที่ผมอยากเอามาโชว์ว่าวีสแควร์คลินิกกำลังทำอะไรอยู่กำลังทำให้คนที่มีหน้าแบบข้างนี้นะกลายเป็นแบบข้างนี้ อ่าซึ่งอันนี้มันจะทำเรื่อยๆทุกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี มีมี recurring แล้วก็ทำให้คนไข้มั่นใจมากขึ้น รู้สึกดีมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น แล้วก็พอคนไข้มีความมั่นใจมากขึ้นนะฮะเขาก็จะสามารถทำให้ ชีวิตเขาดีขึ้นได้
วีสแควร์นะครับเด่นเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์นะครับปรับรูปหน้า นะครับเป็นมืออาชีพมากนะครับ แล้วส่วนมาสเตอร์เราทำเรื่องศัลยกรรมเป็นหลัก ส่วนที่สองทางวีสแควร์นะครับเป็นเรื่องของคลินิกนะครับที่กระจายทั่วกรุงเทพเลยผมท้าท้าพี่ๆเลยว่าเอาไปว่าไม่เกินประมาณ ยี่สิบ นาทีจากบ้านพี่ๆทุกคนเนี่ย
การฉีดฟิลเลอร์นะถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน แบบสูงสุดนะก็คือพวกกลุ่มที่ทำมาจากยุโรปหรือว่าอเมริกา หรือว่าในเอเชียที่ได้มาตรฐานร้อยแล้วฉีดโดยแพทย์ที่มีใบสอบวิชาชีพมีประสบการณ์มีความชำนาญแล้วก็ด้วยเทคนิคที่ถูกต้องเหมาะสม ที่ถูกคิดค้นมานะครับ รับรองว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์